สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับผม เพื่อนๆครับ วันนี้ผมจะมา สอนวิธีประกอบโซลาร์เซลล์นะครับผม งบประมาณทั้งหมดนะครับ ในการจัดซื้ออุปกรณ์ในครั้งนี้นะครับ ขอขอบพระคุณอย่างยิ่งครับผม รัฐบาลลุงตู่นะครับ เซตนี้นะครับ ราคาไม่เกิน 5,000 บาทครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ เราต้องมีอุปกรณ์ก่อนนะครับ 1 คือแบตเตอรี่นะครับ 2 แผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ตัวที่ 3 คือตัวกล่อง control charge สีฟ้าตัวนี้นี่เองนะครับ กล่องตัวนี้นะครับ จะระบุนะครับ จุด เชื่อมต่อให้เราอย่างชัดเจนนะครับ และที่สำคัญเขามีพอร์ต USB ครับผม อุปกรณ์ที่สำคัญอีกหนึ่งชิ้นครับ ไขควงเล็กนะครับเพื่อนๆครับ นี่ไงตัวแผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะครับ ผมใช้ 120 วัตต์นะครับ 120 วัตต์เป็นแผงโพลีอย่างดีเลยนะครับผม แล้วก็ทำการต่อสายครับผม สายโซลาร์เซลล์ เขาจะสั้นนะครับ แล้วก็ต่อให้ยาวขึ้นโดยใช้สายไฟบ้านนะครับผม โอเค เรามาดูขั้นตอนการประกอบไปพร้อมๆกันเลยนะครับเพื่อนๆครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ นี่เป็นกล่อง control charge นะครับ เราก็ใช้ไขควงเนาะ คลายน็อตนะครับ คลายน็อตในจุดที่เราจะนำ สายไฟนะครับ ของอุปกรณ์แต่ละชิ้นเชื่อมเข้านะครับ ตอนนี้ผมจะเริ่ม เชื่อมแบตเตอรี่เข้าสู่ control charge นะครับ ขั้นตอนแรกเลย สังเกตที่ตัวกล่อง control นะครับ เขาจะมีจุด เพื่อ ที่จะนำไฟจากแบตเตอรี่เข้าสู่ตัวกล่อง control นะครับ เราเริ่มต้นที่การเชื่อมสายลบก่อนนะครับ หรือสายดำนะครับ ตัวผมเองไม่มีสายดำนะเพื่อนๆ ผมใช้สายไฟนะครับ นี่ไงสัญลักษณ์ตัวนี้เป็นขั้วบวกนะครับสายไฟขั้วบวก ผมก็จะทำสัญลักษณ์ไว้นะครับเพื่อไม่ให้หลงลืมนะเพื่อนๆนะ ใครที่มีสายดำแดงหรือสายไฟบ้านนะครับก็จะสะดวกนะครับ แต่เนื่องด้วย ผมใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่นะครับ ผมไม่ได้ซื้อเพิ่มนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็นำสายแบตเตอรี่นะครับ เชื่อมเข้าสู่กล่อง control charge เป็นที่เรียบร้อยครับผม เพื่อนๆครับไฟสถานะขึ้นโชว์แล้วครับผม นี่ครับตอนนี้ไฟสถานะขึ้นโชว์แล้วนะครับ 12.0 นะครับแบตเตอรี่ขึ้นโชว์เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค มาดูขั้นตอนที่2ครับ เหมือนเดิมครับเพื่อนๆครับ เราจะเชื่อมต่อ สายแผงโซล่าเซลล์ครับเข้าสู่กล่อง control charger นะครับผม ตัวสายโซล่าเซลล์นะครับผมก็ทำสัญลักษณ์บวกลบไว้ นะครับผม เหมือนกันกับสายแบตเตอรี่ครับ เริ่มต้นเลยนะครับผม เรานำสายลบเชื่อมเข้าก่อนนะเพื่อนๆนะ นี่เข้าช่องตรงนี้เลยนะครับผม เพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าจะต่อไม่เป็นนะครับเพราะว่าตัวกล่อง control charge เขามีรูปสัญลักษณ์ ที่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าแบตเตอรี่เข้าตรงไหนแผงโซลาร์เซลล์เข้าตรงไหนนะครับ ตอนนี้ผมก็ เริ่มเชื่อมสายลบเข้าก่อนนะครับผม เชื่อมสายลบเข้าเรียบร้อยครับ โอเคนี่เนาะอย่าลืมนะเพื่อนๆนะ ถ้าใครแบบเป็นสายขาวเหมือนผมนะ คือเขาไม่มีบวกลบให้นะครับผมเราก็จำเป็นที่จะต้องแบบทำสัญลักษณ์ให้ชัดเจนนะครับ เพื่อไฟจะไม่ได้ลัดวงจรนะเพื่อนๆนะ ตอนนี้ครับนำสายไฟ จากตัวแผงนะครับ ลองเชื่อมเข้านะครับผมเห็นไหมเพื่อนๆเชื่อมเข้าไฟจะขึ้นนะครับผม สัญลักษณ์แผงโซลาร์เซลล์ขึ้นโชว์เรียบร้อยครับผม เพื่อนๆเห็นไหมครับขึ้นโชว์เรียบร้อยแล้วนะครับผม ขั้นตอนต่อไปครับ ขันน็อต สายไฟ ให้แน่นนะเพื่อนๆนะให้แน่นพอสมควร ทำไมถึงต้องให้สายไฟแน่นนะครับถ้าสายไฟหลวมนะครับตัวแผงเป็นแผงใหญ่ครับผม แผงใหญ่นะครับจะเกิดการช็อตได้นะครับเราต้องขันน็อตให้แน่นทุกครั้งนะครับผมไฟพร้อมใช้แล้วเพื่อนๆตอนนี้ครับ มาเริ่มจาก ใช้ไฟหลอดใหญ่ครับผม ไฟของผมเป็นแบบคีบนะครับเพื่อนๆ คีบออกจากแบตเลยนะครับผม ไฟหลอดเล็กครับผม เชื่อมต่อออกจากตัว USB ได้เลยครับผม นี่เป็นไฟขนาดกลางของผมนะครับ และอีกตัวหนึ่งครับ เป็นหลอดไฟ USB ขนาดเล็กครับผม ใช้ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นพัดลมของเราครับ พัดแรงมากๆเลยนะครับผม มาดูอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งครับสำคัญมากๆต่อการทำเกษตรนะครับ ปั๊มน้ำนั่นเองครับผม ใช้ได้ดีมากๆครับกำลังไฟไม่ตกครับ แอนแอนแอน เพื่อนๆครับผมพาเพื่อนๆมาดูห้องนอนโซล่าเซลล์ของผมครับ หลอดไฟที่เรา ลองประกอบเมื่อกี้นี้นะครับนำมาใช้กับห้องนอนนะครับ สว่างมากๆเลยนะเพื่อนๆ พัดลมนี้ผมเปิดทั้งคืนนะเพื่อนๆนะเปิดทั้งคืนนะครับ ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยแบตเตอรี่ลดแค่1ขีดนะครับจากทั้งหมด5ขีดนะครับ เซฟไฟได้ดีมากๆนะครับ ตอนนี้ผมก็ ปิดไฟหลอดใหญ่เรียบร้อยแล้วเตรียมตัวที่จะนอนนะครับผม เตรียมตัวที่จะนอนนะครับ หมอนใบนี้รักมากนะเพื่อนๆครับ นี่เป็นไฟห้องนอนครับผม โอเค วันนี้นะครับผมก็ มาสอนการประกอบโซล่าเซลล์นะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเพื่อนๆครับ ทำไม่ง่ายประกอบไม่ง่ายครับ ใช้ไฟได้แน่นอนครับผม คืนนี้ฝันดีทุกๆท่านนะครับผมราตรีสวัสดิ์ครับ